วันนี้พาทุกคนไปชมสวนทุเรียนเบญจพรรณกันนะคะ สวนทุเรียนเบญจพรรณอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ เป็นสวนของคุณลุงกระจ่างพุทธให้ มีพื้นที่ประมาณ 7 ไร่กว่านะคะ คุณลุงปลูกไว้จำนวน 100 กว่าต้น โดยจะปลูกรวมกันหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อย่างเช่น หมอนทอง หลงลับแล ก้านยาว พวงมณี ทองตำตัว นกหยิบ มูซันคิง ชะนี และราชานนท์นะคะ จะเห็นว่าผลผลิตออกมาดีมากเลยนะคะ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ รสชาติก็อร่อยถูกใจนะคะ มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้ออยู่ตลอดไม่ขาดสายเลยนะคะ พร้อมกับเดินชมสวนทุเรียน และเซลฟี่กันอย่างมีความสุขเลยนะคะ สวนทุเรียนของคุณลุงกระจ่าง เป็นสวนทุเรียนที่ร่มรื่น มีผลดกมาก ผลใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะคะ รสชาติดี ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ โดยทุเรียนที่นี่นะคะ จะไม่สุกพร้อมกัน จะทยอยเก็บผลไปเรื่อยๆ ลูกค้าที่ต้องการนะคะ จะต้องสั่งจองล่วงหน้าก่อน ทุเรียนที่นี่จะเก็บแต่ผลหล่นเท่านั้นนะคะ ไม่มีการตัดค้างไว้ โดยจะมีการจำหน่ายแบบวันต่อวันนะคะ